สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันต้องดูแลน้องที่ป่วย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ โอ้ย งาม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 โอเย โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ว้าวบ้านฉันหรูหราอลังการอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ว้าว ดีจังเลย บ้านมีตั้งหลายเตียงซะด้วยอื้อหือรับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ สดชื่นเย็นสบายจริงๆเลย เอ้านั่นใครอะ มัมมี่เหรอ มัมมี่มีจริงปะเนี่ย เฮ้ย ใครอะ ใครอะ พี่จำผมไม่ได้เหรอเฮ้ยมัมมี่ มัมมี่ตรงไหนเอาปากกามาวง เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะแล้วเธอเป็นใครเนี่ย โห พี่แกล้งจำกันไม่ได้ใช่ปะ บ้า ใครเป็นพี่แก ฉันเป็นลูกคนเดียวต่างหากอย่า ผมมาเป็นน้องพี่ พี่อย่าเป็นพี่ผม แล้วเป็นไรถึง อ๋ออ๋อ เป็นไรถึงห่อพันตัวอย่างเงี้ยฮะ โห ใครเป็นคน ใครเป็นต้นเหตุล่ะ ก็พี่นั่นแหละ พาผมไปรถล้มที่ประมาณตรง มินิมาร์ทอะ อ้าวเหรอ ฉันไม่พารถล้มต้นไหนวะ เฮ้คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซอาราบิกา เออเออถ้างั้น ฉันก็จะรับผิดชอบเองนะจ๊ะ ถ้างั้นพี่พาผมไปซื้อไอติมเลย ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ว่าง ก็ผมอยากกินตอนนี้ พี่บอกว่าจะพาจะดูแลผมไม่ใช่หรอ พี่ก็ต้องดูแลผมสิ รับปากกับผมแล้วไม่ใช่หรอ ก็ใช่ไง เออน่าขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งไม่เอาแป๊บดิไปตอนนี้เดี๋ยวนี้โฮบอกว่าแป๊บคุยกับผู้ชายอยู่ ไม่ฟังกันเลยหรือยังไง โหถ้าเกิดพ่อกับแม่กลับมาเห็นพวกเราสภาพนี้น่าจะเป็นไงนะ เอาพ่อกับแม่มาขู่อีกละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปรถล้มซ้ำเลย ไม่ใช่สิ รถก็ขับไม่ได้ไปละ พี่ ทำไมทิ้งกันอย่างนี้ ทิ้งกันได้ลงคอเลยเหรอ เสียงก็เพี้ยน เอ๊ะ นั่นผู้ใดอะ อุ๊ยคนบ้าสองคนเขากำลัง เถียงหมออยู่ อุ๊ยน่ากลัวแท้วะ ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่าเออ อุ๊ยผู้บ่าวโทรมาไปไปรับก่อนรับก่อนฮัลโหลตัวเองโทรมาหาเขามีอะไรเหรอจ๊ะ คิดถึงเขาหรือเปล่าถึงโทรมาน่ะ เอ่อเปล่าแล้วนี่กินอะไรอยู่เหรอเหมือนเสียงถุงเลยอะ อ๋อพอดีว่าฉันกัดถุงเล่นน่ะ อ้าวทำไมกัดเล่นอย่างนั้นล่ะสกปรกนะ ไม่สกปรกหรอกมันหวานจะตายไปทำไมอ่ะ เพราะความรักของเราสองคนไง เนี่ยเชสโด เล่นมุกนี้ก็เป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย ใช่ เล่นเป็นด้วยนะ นี่นี่มีอะไรจะเล่นด้วยนะพี่อ่า ไม่ใช่แค่น้ำชอบพี่ชน หนูก็ชอบพี่เหมือนกันอ่ะโหเธอ หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบสุดไปเลยอ่ะ เนี่ยเล่นมุกเป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ใช่ใช่หนูเล่นเป็นด้วยนะ อืมแค่นี้แหละเดี๋ยวไปดูแลน้องก่อนอ้าวน้องเป็นไรอ่ะ รถล้มอ่ะ <laughs> อ๋อโอเคครับ เรียบร้อยแล้วอุ๊ยพี่คนนี้ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะสวยด้วย ไปจะไปซื้อไอติมไหมเนี่ยไปไปไป พี่เลี้ยงเด้อ โอ๊ยเลี้ยงก็เลี้ยง อุ้ยคนนี้น่ารักว่ะ หุยผู้สาวผู้สาวเสื้อแดง พี่แบบอุ๊ ก้อนขี้บ้านพี่ใช่ปะ คนบ้าสองคนเขากำลังเต้นกับหมออยู่น่ะ อ๋อเอ้ยเอ้ย อุ้ย ทำไมน้องหมาตัวนี้น่ารักจังอ่ะ อุ้ย <laughs> น่ารักอ่ะตกส้วมด้วยเฮ้ยเปื้อนอึขึ้นมาด้วยอ่ะ <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะคนตีลังกาสุดท้ายก็ตีไม่พ้นหรอกเหรออุ้ย <laughs> เกินไปเกินไป เกินไปละเกินไปละโอ้โอ้แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ โอ๊ย จอดตรงนี้ก่อนคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเออ <laughs> อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ย เออพี่พี่พี่ซอยผมแน่ซอยผมแน่ <laughs> หายใจเข้าหายใจออก อ้าย เอาน้องสันหายไปไหนล่ะ เอา น้องหายไปไหน บอกให้อยู่กับที่ตายแล้วโอ้ยเจ็บจี๊ด วกระดูกยันกระดูกดำเลยอะ คิดว่าแต่ไม่เจ็บแล้วสรุปเจ็บคูณสองอะ พี่อะ เอาก็บอกให้อยู่นิ่งๆพี่ลืมเหยียบเบรกหรือเปล่า พี่ลืมใส่เบรกอ่ะมันไหล หยุดร้อง ตายแล้วเป็นอย่างกันจ้ะหนูเป็นอย่างกันจ้าเป็นอย่างกันจ้าโอ้โอ้มาเตะแล้วเนี่ยเป็นอย่างกันจ้าเป็นอย่างกันเหรอจ้าโอ๊ยน้องฉันตกไอ้วีลแชร์นะคะคุณค่ะอย่ามากวนได้ไหมคะเอาแค่ถามมาค่ะไม่ได้จะช่วยเอาใครบอกจะให้ช่วยวะแล้วใครบอกให้ช่วยตอนไหนอ่ะ อุ้ยช่วยผมก่อนไหมพี่ ปะปะปะ อ้อ เป็นไร ผมเจ็บอ่ะ ท่านหน้าไม่เป็นไรหรอกโอ้ โอ้โหเธอ เจ็บจี๊ด ร้องไห้บ้าบออะไรเอาลุกขึ้นไปนอนดีๆมันนอนตรงนี้ไม่ได้ ฮ่าฮ่าเอา เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย พี่ช่วยผมก่อนเถอะ เออ